สวัสดีจ้า พ้อกับยายนงอีกแล้วจ้า พ้อกับยายนงคือเก่านั่นละมื้อนี้ มื้อนี้ยายนงกับพามาเบิง มีดนี่ค่ะ มีดเดินป่า นี่ค่ะที่ว่างอยู่นี่ มีดเดินป่า มีดแคม นี่ค่ะ มีดแคมทั้งสอง มีดแคมทั้งสองอันนี้เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวยายนงสิจับมาเบิง จับมาให้เบิงใกล้ๆนี่ อันนี้ มีดแคม ยายนงเบิงให้ใกล้ๆ เบิงสัน เบิงสันหนา อันนี้เป็นมีดแคม ที่เฮ็ด ด้วยเหล็กแหนบ นี่ สองคูณสิบนิ้ว อันนี้สองคูณสิบนิ้ว ราคาหกร้อยบาท นี่ค่ะ เฮ็ดจากเหล็กแหนบ กว้างสองนิ้วยาว สิบนิ้ว ราคาหกร้อยบาทพร้อมด้ามนะค่ะนี่ นี่ ราคาหกร้อยบาทพร้อมด้าม แคมทั้งสองอันละนี่อันละหกร้อยบาท กว้างสองนิ้ว กว้างสองนิ้วคูณสิบนิ้วทั้งสองอันเลยค่ะนี่ เบิ่งอันอันนี้ค่ะนี่ อันนี้ลูกค้าเพิ่นบอกว่า นี่เพิ่นบอกยายนงว่าให้คัดเครื่องใบนี่ค่ะ นี่ให้ชุบพิเศษเบิ่งค่ะมีดแคมอันนี้เพิ่นว่าให้ชุบพิเศษฟันกระดูกได้ว่าซั่น เพิ่นสั่งมาว่าฟันกระดูกหมูได้ เพิ่นสั่งพิเศษเบิ่งความหนา ความหนาของสัน เบิ่งความหนาของสันมีดเด้อค่ะนี่ นี่ ยายนงจัดให้แล้วเด้อค่ะคุณลูกค้านี่เพิ่นสั่งพิเศษ ให้เพิ่นบ่ให้คัดเต็มใบเพิ่นให้คัดเครื่องใบยายนงจัดให้แล้วค่ะนี่ เพิ่นบอกว่าให้ซุปแบบพิเศษเลยนี่ ให้ฟันกระดูกหมูได้ ยายนงชุบให้เป็นพิเศษเลยอันเฉพาะเล่มนี่ แบบว่าให้ฟันกระดูก นี่ นี่ค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ชุบเป็นพิเศษเลยแล้วก็บ่ให้คัดเต็มใบให้คัดแค่ครึ่งใบ เพิ่นสิใช้งานกับ การเดินป่า หาเข้าป่าไปทั้งเทกับไปฟัน ดูกหมูเพิ่นว่าจั่งซี้ ยายนงจัดให้แล้วเด้อลูกค้านี่ พร้อมด้าม อ๋ออันที่สอง อันที่สองก็เป็นมีดแคมคือกันค่ะ อันนี้ก็มีดมีดแคม สองคูณสิบนิ้วอันนี้ก็สองคูณสิบนิ้ว สองคูณสิบนิ้วราคาหกร้อยบาท อันนี้ ราคาหกร้อยบาทพร้อมด้ามเด้อค่ะนี่ สองคูณสิบนิ้ว นี่ เบิ้งเพิ่น เบิ้งหนาสันหนา สั่งพิเศษนี่ค่ะ สองอันนี้เพิ่นว่าสั่งพิเศษเลย ซุปให้พิเศษ แต่อันนี้เพิ่นให้คัดขาวเต็มใบนี่ อันนี้เพิ่นบอกว่า ยายนงค์คัดขาวเต็มใบเลยบอกคัดขาวเต็มใบเลยนี่ ยายนงค์จัดให้แล้วเด้อค่ะคุณลูกค้านี่ มีดแคมทั้งสองเลยนี่ พร้อมด้าม นี่ค่ะ เฮ็ดด้วยเหล็กแหนบ มีดแคมสำหรับเดินป่าเนาะค่ะนี่ ลูกค้า ทางใกล้ทางไกล เห็นแล้ว อยากได้มีดแคม อยากได้มีดแคม สองคูณสิบนิ้ว อันนี้ ทั้งสองเลยค่ะนี่สองคูณสิบนิ้ว ราคาหกร้อยบาท ราคาหกร้อยบาทพร้อมด้ามเด้อค่ะนี่ อยากสั่งว่าคัด ครึ่งใบหรือคัดเต็มใบก็สั่งได้นี่ ค่ะคนนี้เพิ่นให้คัดครึ่งใบ อันนี้เพิ่นบอกว่าให้คัดเต็มใบ อยากได้แบบใด สั่งยายนงได้ยายนงจัดให้ค่ะนี่ ยายนงจัดให้เลยเด้อคนลูกค้านี่ พร้อมด้ามนี่ค่ะ เห็นแล้ว อยากได้ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง นี่ค่ะเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้มีดโต้ตาแว่นนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ มีดโต้ตาแว่น มีดโต้ตาแว่นอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากลูกค้านี่แหละค่ะ อยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากพี่จากน้องทุกๆคนนี่ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา นี่ค่ะ อยากได้ก็โทรมาเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งสำนิกก่อนเนาะ มื้ออื่นอย่าลืมติดตามเด้อค่ะ อย่าลืมติดตามวันยายนงสิพามาเบิ่งอันใดอีก สิเป็นคลิปเด็ดๆอันไหนอีก สำหรับมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งสำนิกก่อนเนาะ สวัสดีจ้า